มาแล้วลูกซองทอง ลูกทองฮะ ลูกซองทอง สอยล่วงไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้เขาบอกว่างั้นนะครับผมสะสมโทเค็นพิเศษรับทันที เอฟ หนึ่งแปดแปดเจ็ด Golden Grey นะครับผมอัตราในการยิงสองระยะหนึ่งลบความเร็ว reload นะครับผมก็เข้ามาในตู้ ห้าลูกแก้วนะครับผมบอกเลยว่า เราต้องมีในครอบครองนะครับผมตอนนี้มีงบอยู่ สี่พัน เพชรนะครับ จะดูว่าพี่ไก่จะได้หรือเปล่านะครับผมก็มาดูกันเลยนี่ครับผมดูรางวัลดิโอ้โหไม้เบสบอลสีเงิน โอ้ระยิบระยับโคตรเท่เลยฮะ ของรางวัลก็ไม่ค่อยต่างจากเดิมเนาะ อ่านะครับผมอันนี้ก็จะประกอบไปด้วยไอวอลนะครับผมไอวอลตัวนี้ก็จะเป็นไอวอลสีดำเขียวนะครับผมอ่าพี่ยังไม่เคยเห็นไอวอลได้แบบนี้เลยก็สวยก็เท่ดีเหมือนกันนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรากดไปเลยแล้วกันนะครับผมโอ้เห็นรู้ยังเลยว่าจะได้หรือเปล่าโอ้ได้มาหนึ่งลูกฮะ สวยครับผมหนึ่งลูกผ่านไปครับผมไวเหมือนโกหกว่าหลอกกูอีกแล้วไปครับผม ลูกแก้วใบที่สองโอ้โหไม่ได้ครับผมเกลือล้วนๆไปต่อไปฮะมันต้องได้วันนี้โอ้ได้อีกสองลูกฮะ ตรงต้นจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยครับผมมาอีกแล้วสองลูกแล้ว ลูกที่สามจัดไป ลูกที่สามจะออกหรือเปล่าโอ้โหโอ้โหไม่ใช่กระบองไอ้เบี้ย โอ้ได้กระบองมาครับผมได้กระบองมาอันหนึ่ง ไป รอบนี้ต้องได้แล้วแหละต้องออกแล้วแหละ อื้อหือ เดี๋ยวทำไม ยังไม่ออกนะครับผมโอ้ได้มาสองลูกแล้วว่ะ ลูกที่สาม เฮ้ย เอ้ยไม่ได้เลย มาดิ ขอหน่อยเถอะโอ้โหไปแล้วครับผมจะพันเพชรแล้วนะครับตอนนี้หมดไปแปดร้อยแล้วมาสองมาสอง มาสองลูกกูห้าแปด แบ้ โอ้เป็นยาลิม ไม่ได้เหรอ เฮ้ยพันเพชรเอาสองลูกกูจะบ้าตายกูถามจริงทีมงานทีมงานคิดอะไรอยู่เนี่ย เดี๋ยวเอาเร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 าส่งอันนี้ไปในห้องแต่งตัวแล้วกัน รู้สึกว่ามันจะ ไม่ไหวว่ะเจอแบบนี้ไปนี่กูกูหัวใจวายตายเลยไปสิบห้าครั้งไป เฮ้ยได้มาหนึ่งลูกแล้วหลอกให้ดีใจเหมือนคนเลยเออจริงได้มาหนึ่งลูกได้มาหนึ่งลูกได้มาหนึ่งลูกแล้วได้มาหนึ่งลูกแล้วเร็วเร็วไปเลย จังหวะเนี้ย หมุนไปห้าครั้งไป โอ้โหไม่ได้ว่ะ หมดไปตัวนี้หมดไปแล้วนะครับผมหนึ่งพันเพชรได้มาสามลูกโอ้โหพี่ไก่จะบ้า พี่ไก่แม่งบ้าไปแล้ว โอ้โหไม่ได้ว่ะ อุ้ยแม่งคิดหนักเลยตอนนี้คือแบบ เส้นเลือดในสมองนี่ตีบตันหมดแล้วไปเนี่ยครับผมอีกหนึ่งร้อยเพชรจัดไป สี่ลูกไปให้มีกำลังใจโอ้โห ไม่ได้ว่ะนี่เป็นเป็นเป็นไม้เบสบอล เฮ้ยนี่จะรั่วว่ะ ไป ไปอีกดิ
โอ้ยอันนี้ไม่มีแล้วอ่ะ ไป ไป ที่เหลือเลยละกันโอ้โห ถ้าจะบอกว่ามันเกลือมันก็ไม่แปลกหรอกเนาะจริงๆ โอ้ยตึงฮะจังหวะนี้ไม่เคยสุ่มแล้วกูปวดหัวอายุก่อนโอ้ ไป เฮ้ยได้มาสี่ลูกแล้วโอ้ยได้มาสี่ลูกแล้วอู้คุณเป็นลมลมแทบจับตับแทบโยก โอ้ตอนนี้หมดไปแล้วครับผมหนึ่งพันหกร้อยเพชรกูถามจริง นี่สองพันสี่ร้อยเพชรมันต้องออกแล้วแหละในจังหวะเนี้ยเฮ้ยเราจะได้รีวิวไหมเนี่ยวันนี้อุ้ยโอ้ไม่ได้ว่ะ ไป โอ้ไปโอ้ไปไปไปโอ้ไปรัวโอ้มันเรือมันรัวสองพันห้าร้อยเพชรเออกูถามจริง โอ้โห เย็ดแค่ กูไม่เห็นแมวกูเลย กดโอ้ยแบบเงียบมากอะเงียบแบบเงียบสาระที่แบบที่แปลว่าเงียบอะเงียบที่แบบที่แปลว่าเงียบจริงๆอะดูดิโอ้โดนหลอกจนเสียชักโอ้ยเดี๋ยววันนี้ไปนะครับผมตอนนี้สองพันห้าร้อยเพชรไปแล้วนะครับผมได้มาสี่ลูกขออีกลูกเดียวนี่อย่าออกยากเลยอุตส่าห์รอมาตั้งนานเนี่ยขอเถอะอย่าให้มันถึงสี่พันเลยพ่อหนุ่ม เย็ดแค่สามพันเพชรไม่ออก เฮ้ยทีมงาน
ไอ้สัตว์ Lucky Time Lucky Time Lucky Time อยู่ไหนโอ้ไม่ได้เลยอะ อะไรวะเนี่ย โอ้ไม่มีวี่แววเลย โอ้ มันไม่มีวี่แววเลยโอ้ยสี่พันเพชรสี่พันเพชรกูไปแล้วเนี่ย โอ้ กูถามจริง สามพันหกร้อยเพชรโอ้กูจะบ้า <laughs> สงสารจัง Lucky Time ที่หนึ่งเว้ยอ้าว <laughs> ชีวิตกูเฮียไปหมดแล้ว ชีวิตกูไปหมดแล้วโอ้ เรียบร้อยฮะแล้วแล้วเราก็ได้มาครับผมสำหรับ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด Golden Grey นี่ครับ โอ้โห กูถามจริง กูไม่หมดเยอะมาก ไม่หมดเยอะมาก จะเป็นลมพี่ไก่ไม่จะเป็นลมลมแทบจับ โอ้ฮะก็หมดไปประมาณ สามพันหกร้อย เพชรนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาลองรีวิวดูนะครับผมว่ามันเล่นยังไงมันดีสมคำแบบสมคำล่ำลือที่แบบเรารอคอยมานานหรือเปล่านะ